บูธร้านค้าเป็นจำนวนมากถูกนำมาจัดแสดงในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซึ่งงานในครั้งนี้ได้รับความสนใจมีประชาชนมาเที่ยวชมงานเป็นจำนวนมาก เช่นเดียวกับจีรนันท์และโสภาแก้วกระจ่าง สองแม่ลูกที่ตัดสินใจมาเดินชมงานในครั้งนี้ เพราะเห็นว่าน่าสนใจและมีการจัดการแสดงสินค้าพื้นบ้านไทยไว้เป็นจำนวนมาก
ดีเป็นการเปิดโอกาสให้คนหลาย ๆ ระดับไงพอมีโปรโมชั่นอ่ะถึงเราจะตังค์น้อยเราก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้นี่มานี่ได้อะไรไปบ้างเนี่ย
เพิ่งเข้ามาเอง
เข้ามาแต่ก็ได้ไปสองสามอย่างแล้ว
ไม่หนูเจอสิ่งที่หนูสนใจละ อ่า ฝากไฮโดรโปนิก
อันนี้คือผักนี่อร่อยไหม
อันเนี้ยอร่อย ไม่คิดว่ามันจะอร่อยเมื่อกี้ดูดเข้าไปเอออร่อย
งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยถือเป็นมหกรรมท่องเที่ยวครั้งใหญ่ที่สุดแห่งปี เนื่องจากมีความครบเครื่องเรื่องท่องเที่ยว และทำให้ผู้ที่มาชมงานได้สัมผัสกับมนต์เสน่ห์เมืองไทยในหลากหลายรูปแบบ เปรียบเสมือนการยกเมืองไทยมาไว้ที่นี่ นอกจากนี้ยังมีโรงแรมที่พักรวมไปถึงรีสอร์ทนำโปรโมชั่นและแพ็กเกจพิเศษมานำเสนอให้กับผู้ที่มาในงาน
และนี่นะครับก็คือกลยุทธ์ที่ทางโรงแรมมาริออตรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาครับนำมาใช้เป็นจุดดึงดูดของงานในครั้งนี้ครับ ซึ่งทางโรงแรมนั้นจะมีการปั่นผักกันสดๆครับให้มันเป็นน้ำผักเพื่อที่ให้ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานั้นมีโอกาสได้ลิ้มชิมรสของน้ำผักครับ ขอสักแก้วได้ไหมครับพี่ ได้ครับผม ครับขอบคุณครับ ไปชิมหมดได้นะครับ ต้องบอกว่าน้ำผักนั้นอร่อยมากๆเลยครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นเขียวด้วยครับ
ด้านนายสุกรีสิทธิวณิชรองผู้ว่าการด้านสื่อสารการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเผยว่า ขณะนี้ได้เตรียมกลยุทธ์ไว้มากมาย เพื่อกระตุ้นให้คนไทยออกมาเที่ยวกันมากขึ้น นอกจากนี้ยังแนะนำให้ผู้ที่มาซื้อแพ็กเกจทัวร์ในงาน สอบถามข้อมูลจากผู้ประกอบการให้ละเอียดเสียก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแพ็กเกจนั้น
สมมุติว่าถ้ามาอยู่ในงานนี้จะเห็นได้ว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็จะมาออกร้านนะครับขายห้องพักโดยตรงให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าแพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับ อยากจะให้ผู้ซื้อก็คือพวกเราเนี่ยคุยกับเขาให้ชัดเจนนะครับว่ามันมี condition อะไรบ้าง มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่เขาเสนอราคาพิเศษให้เรา อย่างเช่นว่า ราคานี้ไม่ได้รวมวันหยุดยาว ราคานี้ไม่รวมเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
การท่องเที่ยวไทยซบเซามานาน หลังเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ขณะที่คอสอชอก็ทยอยประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวในพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆ การจัดงานในครั้งนี้จึงหวังกระตุ้นให้การท่องเที่ยวไทยกลับมาคึกคักอีกครั้ง เจษฎา ณภาพรถ่ายภาพ ณัฐพงษ์รอดกันภัย ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน